สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Social Knowledge นะครับ เป็นรายการสาระความรู้ทางสังคมศาสตร์ครับ วันนี้ครูกลิ้งจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับพระอุรุเวลากัสสปะนะครับ นักเรียนว่าท่านเนี่ยมีชีวประวัติอย่างไร และเกิดเหตุการณ์สำคัญอะไรที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธเจ้า และเหตุใดตัวของท่านเองจึงเป็นพุทธสาวกที่เป็นตัวอย่างที่สำคัญในพระพุทธศาสนาครับนักเรียน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครูกลิ้งก็จะขอนำเข้าสู่สาระความรู้เลยนะครับ
ท่านนักบวช เหตุใดท่านถึงได้เข้ามาในเขตอาสมของเรา
ท่านอุรุเวลกัสสปะ เราจะมาขอท่านพักอาศัยที่นี่
เราถือลัทธิบูชาไฟ ส่วนนักบวชคนนี้แตกต่างไปจากลัทธิของเรา เรื่องอะไร จะให้มาพักอาศัยอยู่กับเราล่ะ ตอนนี้ที่เนี่ยไม่มีสถานที่ว่างให้พักอาศัยหรอก ท่านไปหาที่พักที่อื่นเถอะ แต่เราขอเตือนท่าน ว่าท่านอาจจะต้องเดินทางไกลออกไปมากหน่อย เพราะตลอดริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราย่านนี้ เป็นถิ่นที่อยู่ของพวกเราชฎิลสามพี่น้อง บริเวณนี้เป็นอาสมของเรา อุรุเวลกัสสปะ มีบริวาร500 คน ริมฝั่งคุ้งแม่น้ำถัดไป เป็นที่อยู่ของน้องคนกลางของเรา มีชื่อว่านาทีกัสสปะ มีบริวาร300 คน ถัดต่อไปอีกเป็นน้องสุดท้องมีชื่อว่าขยากัสสปะ มีบริวาร200 คน แต่ละที่ล้วนมีคนอยู่เต็มหมดแล้ว
แต่เรายังพอเห็นสถานที่ว่างอีกแห่งหนึ่ง
ที่ไหนเหรอ
ในโรงบูชาไฟของท่าน ท่านจงอนุญาตให้เราพักที่นั่นด้วยเถิด
ท่านนักบวช ถ้าท่านจะพักในโรงบูชาไฟของเรา เราก็ไม่รังเกียจหรอก แต่ขอบอกให้รู้ไว้ก่อนนะว่า ในนั้นน่ะมีพญานาคดุร้าย แถมยังมีพิษมากซะด้วยสิ เราเกรงว่าท่านจะได้รับอันตราย เอาชีวิตไปทิ้งซะเปล่าๆ
ท่านอุรุเวลกัสสปะ พญานาคนั่นคงไม่เบียดเบียนเราหรอก ขอเพียงท่านอนุญาตให้เราพักอาศัยก็พอแล้ว
งั้นก็ขอให้ท่านพักผ่อนตามสบายเถอะท่านนักบวช ป่านเนี่ยนักบวชนั่นคงถูกไฟพญานาคมอดไหม้ไปแล้ว นักบวชผู้นี้มีฤทธิ์มากเหมือนกัน แต่ถึงยังไง ก็ยังไม่ใช่พระอรหันต์เหมือนกับเราหรอก นักบวชผู้นี้มีอานุภาพมากจริงๆ แม้แต่เทพยดาทุกชั้นฟ้ายังผลัดเปลี่ยนกันมาเฝ้าฟังธรรมกันทุกคืน แต่ถึงจะมีฤทธิ์มากขนาดไหนก็ยังไม่ใช่พระอรหันต์เหมือนกับเรา ฝนตกหนักจนน้ำท่วมไปหมด นักบวชนั่นถูกกระแสน้ำพัดจมหายไปแล้วละมั้ง
ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ดูโน่นสิ
นักบวชเนี่ย มีอานุภาพถึงขนาดนี้เชียวเหรอ แต่ถึงยังไง ก็ไม่ใช่พระอรหันต์เหมือนเราหรอก
ชฎิลนี้ทะนงตัวคิดว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์ ช่างดื้อดึงยิ่งนัก อุรุเวลกัสสปะ ทางปฏิบัติของท่าน ไม่ใช่ทางแห่งมรรคผล ทำไมถึงถือตนเองว่าเป็นพระอรหันต์ ท่านหลอกตัวเองแล้ว ยังหลอกผู้อื่นต่อไปอีก ถ้าท่านละความถือตัว และปฏิบัติตามคำสอนของเรา ท่านจะได้เป็นพระอรหันต์ในไม่ช้า
โอ้ ข้าพระองค์สำนึกแล้ว ขอพระพุทธองค์อนุญาตให้ข้าพระองค์ได้บรรพชาและสั่งสอนธรรมแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด
ท่านเป็นอาจารย์เจ้าสำนักที่ยิ่งใหญ่ มีบริวารมากมาย ท่านจงไปบอกให้บริวารของท่านทราบทั่วกันก่อนเถิด
เอ๊ะ นี่มันเป็นชุดและเครื่องบูชาไฟลอยมาจากต้นแม่น้ำ พี่อุรุเวละกับพี่นาทีกัสสปะตั้งอาสมอยู่เหนือเราขึ้นไปนี่นา ต้องเกิดอะไรขึ้นกับพี่ทั้งสองแน่เลย พี่อุรุเวละ พี่นาที
น้องขยา ตอนนี้พี่ทั้งสองเห็นหนทางแห่งธรรมแล้ว เจ้าจงรีบพาบริวารทั้ง200 คน มาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ผู้ชี้ทางสว่างเร็วๆเถอะ
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สิ่งทั้งปวงนั้นเป็นของร้อน เกิดขึ้นจากสัมผัสของตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ เมื่อสัมผัสเกิด อารมณ์ต่างๆก็เกิด จะเป็นสุขก็ดี จะเป็นทุกข์ก็ดี หรือไม่ใช่สุข ไม่ใช่ทุกข์ก็ดี เพราะไฟคือราคะ ไฟคือโทสะ ไฟคือโมหะ ร้อนเพราะความเกิด เพราะความแก่ เพราะความตาย ร้อนเพราะความโศกเศร้า เพราะความทุกข์ เพราะความเสียใจ เพราะความคับแค้นใจ อริยสาวกผู้ได้สดับและเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายในความรู้สึก ในอารมณ์เหล่านั้น เมื่อเบื่อหน่าย ย่อมคลายความยึดติด เมื่อคลายความยึดติด จิตก็หลุดพ้น
เป็นไงบ้างครับนักเรียนหลังจากที่ได้ชมเรื่องของพระอุรุเวลากัสสปะไปแล้วนะครับ นักเรียนก็จะได้เห็นว่าพระอุรุเวลากัสสปะเนี่ยเป็นคนที่ดื้อรั้นแล้วก็ไม่ยอมเชื่อฟังง่ายๆใช่ไหมลูกกว่าที่พระพุทธเจ้าเนี่ยจะได้แสดงอภินิหารรวมไปถึงเทศสั่งสอนท่าน ก็ใช้เวลานานเหมือนกันจนกว่าท่านจะเห็นธรรมเมื่อเห็นธรรมเสร็จแล้วท่านและก็น้องของท่านทั้งสองคนรวมไปถึงสาวกของท่านทั้ง 1,000 ก็ได้ขออุปสมบท ซึ่งอุปสมบทในที่นี้ก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยอุปสมบทให้เรียกว่าเอหิภิกขุ อุปสัมปทาแปลว่าพิธีบวชอุปสมบทที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงบวชให้ด้วยตนเองนั่นเอง เป็นไงบ้างครับนักเรียนสามารถนำความรู้ในวันนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ครับนักเรียนครูกิ้งก็ขอจบการให้ความรู้เบื้องต้นเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคาบหน้าเราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับ มารยาทชาวพุทธนะว่าชาวพุทธที่ดีเนี่ยควรมีมารยาทอย่างไร และความสำคัญของศาสนสถานมีลักษณะอย่างไรทำไมถึงสำคัญนะครับ วันนี้ครูกลิ้งก็ขอจบการให้ความรู้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ